หลงอยู่ไม่ได้นะจิตมันเดียวกันเอาเอาความรู้ขึ้นมาไว้ในข้างใน ไม่รู้ ถ้าตัวหลงคือไม่รู้ตัวรู้คือไม่หลงคือมืดกับสว่างอันเดียวกันเลย เข้าไปในถ้ำ
คิดไปเยอะแน่หลวงพ่อคิดนู่นคิดนี่คิดไป
เห็นไหม โอ้นั่นแล้ว
คิดไปคิดมาคิดมาคิดไปคิดไปมันก็ดับไปคิดไปก็คิดอันใหม่ไป
เออ เออก็นั้นแล้ว มันเป็นเรื่องของธรรมชาติเองว่ะ
คิดไปก็คิดไปก็เอาเรื่องนี้เอาหรือเรื่องนี้จบไปเรื่องนู้นเนาะ
เออ
<laughs> ไปหลายเรื่อง
เออ เรื่องธรรมชาติอย่างธรรมชาติ เรายังสวดสัพเพสังขารานิจจา เราจะเคยสวดเป็นสัพจาเราเคยสวดมาหรือมันมีสังขารเที่ยงไม่มีหรอก มีแต่สัพเพสังขารานิจจาสังขารทั้งหมด แต่ว่าร่างกายกับสังขารกายสังขาร จำไว้มโนคือความคิด ปรุงแต่งจำได้หมายรู้ทุกสิ่งทุกอย่างเป็นมโนสังขาร สังขารที่มีวิญญาณครองคือร่างกายสังขารที่มีวิญญาณครองคือพวกต้นไม้ภูเขาเรากาที่มันเกิดขึ้นมา ดูไปถึงเป็นธรรมะหมดเลยไหม มองไปเรื่อยเป็นธรรมะเพราะอะไรมันไม่อยู่นิ่งเลยใบไม้นะ นะมันก็ไว้ตีของมันไปเพราะอะไรเพราะลมมันพัด อ่ามันก็เปลี่ยนแปลงแล้วก็เห็นความเป็นอนิจจังของมันใบไม้ก็อนิจจังนั่งอยู่ไปไหนเห็นหมดอนิจจัง ถ้ามันมันเห็นนะ อันนี้ถ้ามันไม่มีลมใช่ไหมเนี่ย นิ่งลงมา มันไม่มีตัวมากระทบมัน แต่นิ่งเพียงใบตีงเนี่ยมันมีตัว ตัวมาพัดมัน ใบไม้ แต่ของเรามันมีตัวคิดตัวจำมันมันเป็นมีอยู่แล้วเพราะมัน เพราะเราอยู่ในโลกนี้มันได้รู้ได้เห็นได้ยินได้ฟังสารพัดอย่างแต่ละเรื่องเรื่อง
ตามันเห็นนะเนาะหลวงพ่อ
เออแต่ละเรื่องมันก็ใจเป็นผู้เก็บไปหมดอ่ะ
ตามันเห็น
เห็นมันก็เก็บ
เห็นนู่นเห็นนี่
อะไรพอเราพอเราไม่ใส่ตาใช่ไหม ช่วงที่เราไม่ใช่ตาใช่ไหมแต่หูได้ยิน ถ้าเราไม่ใช่ตาที่เป็นมีใช่ตาในนะสิพอปิดตานอกตาในไม่รู้จะเนี่ยไม่เปลี่ยนตาใน ไอ้นี่ถ้าถ้าจะพูดเรื่องว่า เอ่อระลึก ระลึกชาติเก่าได้ก็คือระลึก ถอยหลังนั่นแหละ แต่ว่าถ้าถ้าชอบแบบพระพุทธเจ้าพระเวทในบาสามสติญาณหมายว่าถอยหลังเป็นชาติก่อนนู่น อันนี้เราถอยหลังใกล้นะ ถอยหลังใกล้ก็เห็นเมื่อวานนี้เราทำอะไรคุยอะไรดีไม่ดีเห็นเมื่ออาทิตย์ที่แล้วนะ นะ มันก็เป็นชาติชาติที่มันดับไปแล้วชาติที่มัน ชาติของชาตินี้แต่ว่าเป็นเรื่องราวเก่า มันเป็นตาไปเห็นนะ อันนั้นแหละก็ เรื่องเก่าเรื่องเก่าเรื่องเรื่องที่เราเป็นมาอย่างเมื่อวานอย่างอย่างชาติใกล้ๆนะอย่างเมื่อเช้าเนี่ยหลวงพ่อเทศน์ เราจะเห็นเรื่องพ่อเทศน์เรื่อง เครื่องหมายของคนดีใช่ไหมล่ะ นั่นก็แปลว่าระลึกได้นั่นนะ ระลึก ความดีอันเก่าที่ช่วงใกล้ ถ้าระลึกความดีช่วงใกล้หน่อยก็เมื่อวานนี้อาทิตย์นี้ หรือว่าตอนคุณฝนจะเสียเสียชีวิตเนี่ยก็ระลึกระลึกไปช่วงไกลอีก มันระลึกถอยหลัง ถ้าหากคนไม่มีสติมันก็ไม่รู้หรอกรู้ว่าเรื่องข้างหลังเรื่องข้างหน้าไม่รู้เลย อ่านี่แหละมัน ว่าโอ้นี่ก็สามารถตามระลึก อดีต อดีตได้อดีตช่วงชาตินี้นะ อาจจะถ้าจะเปรียบว่าปุเบนิวาสานุสติญาณก็ได้ญาณถอยหลัง แต่ว่าระลึกเห็นดังนั้นคนที่มีบุญเขา ถึงไม่สงบเขาก็ระลึกเห็นความดีเห็นไหม ภูมิใจอิ่มเห็นความดีเจ้าของ สิบปียี่สิบปีห้าสิบปีนี่มีศีลมาตลอดใช่ไหมสามสิบปีสี่สิบปีก็ตรวจไปไม่ได้เคยฆ่าไม่เคยลักไม่เคยผิดไม่เคยโกหกไม่เคยหลอกลวงไม่เคย คดไม่เคยโกงใครอย่างนี้นะถอยหลังโอ้ยี่สิบปีสามสิบปีไป เออ มันก็เห็นเห็นว่าเจ้าของมีความดีมีบุญบารมีมาตลอดนะ อ่าเรียกว่าระลึกถอยหลังในชาตินี้ ถ้าคนไม่มีสติแล้วแม้แต่ บ้านนี่ สามโมงทำอะไรนึกหาไม่เห็นหรอก
ลืมหมดไป
แค่แค่วันเดียวเท่านั้นไม่รู้ว่าทำอะไรเมื่อวานในเก้าโมงเอา อะไรนั่น
ลืมหมดใช่ไหมลืม
ลืมเลยมันจำมันระลึกไม่ได้ถ้าคนสติไม่ดีนะเอาแม่
จำไม่ได้
ไม่แดงเต็กๆเลยไปแดงว่า บ้านนี่ก็โมงเห็นหยังเอาจำได้ไหมเช้าเนี่ย
เห็นเธอทำกับข้าว
เออข้าวข้าว
นั่งภาวนาก็ลอยแต่กับข้าวมา
หมายมันก็เห็นกิริยาเจ้าของเนี่ยแต่ว่าแต่ว่า คือไม่ได้ดูเวลามันก็ไม่รู้หรอกแต่ว่ารู้ว่าทำกับข้าวเฉยๆก็ยังดีอยู่ แต่ต้องรู้ด้วยนะ บ่ายโมงอันนี้แต่มันไม่มีเวลามันกะไม่ได้แต่รู้ว่าทั้งวันเนี่ยไม่ได้ทำบาปใช่ไหม อ่าทั้งวันศีลแปดบริสุทธิ์ใช่ไหม มันก็รู้เลยวันนี้ทั้งวันบริสุทธิ์ถ้าถอยหลังไปอีกก็บริสุทธิ์บริสุทธิ์ไปอีกบริสุทธิ์ไปอีก มันก็เห็นที่นี่ส่วนที่ไม่ดีไม่เห็นนะ ถอยหลังแต่ไม่ได้บวชทำอะไรบ้างนะถ้าถอยหลังอีกก็เห็น ไม่เคยทะเลาะกับ แฟนยังไม่ตายเลยกินแต่เหล้าซื้อแต่หวยอย่างนี้นะมันก็จำได้ที่ มันจะไม่บวชเอออะไรมันก็เห็นสิ่งที่ไม่ดีอันวิบากกรรมสิ่งที่ไม่ดีนะแต่มันมันไม่มีแล้วตอนนี้นะมันเป็นของเก่านะมันไม่มีแล้วแต่ว่าเราเลิกเห็นเลิกเห็นสิ่งที่ดีชาติมันก็ชาติชาติชาติที่ที่ยังมีชีวิตอยู่เป็นเรื่องราวของของกรรม เรื่องเห็นเรื่องราวของกรรมนี่ก็สติดี ไม่ว่าไงแต่ที่ตัวที่เป็นเนี่ยมันไม่ใช่มันไม่ใช่จิตปัจจุบันนะที่มันเป็นเรื่องของเก่าจบมาแล้ว อ่าจบมาแล้วเหมือนกันเราเคยดูหนังก็ พอถึงเรื่องที่เราดูไปก็จบมาแล้วหนังเรื่องนั้นแต่ปัจจุบันมันไม่มีแล้ว